สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่บ้านห้วยโป่งฝักนะคะ ถนนหนทางก็อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้ไม่ได้ขับมอไซค์มานะคะ นั่งรถยนต์มาค่ะ แล้วก็ มีเพื่อนร่วมเดินทางมาหนึ่งคนนะคะ เอ้ยสองคนสิ <laughs> ก็คือคนขับอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อนตุ๊กแกของเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะตุ๊กแก ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ คิ้วก็จะหายไปเลยนะคะ <laughs> ก็คือตอนนี้ให้ตุ๊กแกใช้สมาธิในการขับก่อนนะคะ เพราะว่าถนนไม่ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทักทายเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ เพื่อนฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเห็นหน้าฟ้าเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> มันใกล้มากค่ะ
พูดถึง
นี่ นี่ก็คือเป็นถนนหนทางผ่านไปบ้านห้วยโป่งฝักนั่นเองนะคะ ก็เส้นทางก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้เวลานานมากค่ะ กว่าจะไปถึงบ้านห้วยโป่งฝักค่ะ ว้าว ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงบ้านห้วยโป่งฝักแล้วค่ะ นี่ นี่เป็นศาลานะคะ หมาเจ้าถิ่นก็ หลีกทางให้หน่อย <laughs> เราต้องหลีกนะคะ ที่เก็บข้าวค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ห้วยโป่งฝากแล้วนะคะ ซึ่งเรามาตามหาลูกเดยค่ะ เราก็เจอแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในนี่ ขาวๆอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ใช่ข้าวนะคะ แต่ว่าเป็นลูกเดยค่ะ ที่เอาไว้ปักผ้ากะเหรี่ยงนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคนที่แบบ เขาเรียกตกแต่งเสื้อเนาะ ตกแต่งเสื้อแล้วก็สำหรับคนที่แบบ แต่งงานแล้วค่ะ ถ้าคนที่ไม่แต่งงานนี่ปักลูกเดยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> นี่เจ้าของอยู่นู่นค่ะมุกามุกา มุกาสวัสดีค่ะ ลูกเดยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เข้ามาดูใกล้ๆค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกเดยเนี่ยคือเขาปลูกนะคะ ไม่ใช่แบบมันจะขึ้นมาตามธรรมชาตินะมือก็จะจะใครเลยป้าซัวนะ อะคลีมาใส่เหรอ อะคลีดิไซน์อะมาสวยแก้วแล้วเจ๊
嗯，我是买他呢。
อ๋ออันนี้ก็คือหนึ่งรวดนี่น้ำผัดสูเสียเนาะ
是，
เส้นอะ
你马当做事，
บ้านโดก่อน
อืม
我是的娘老弟的个。
อันนี้ก็คือเราไปปักเสื้อถ้าเราไม่ไปปักเสื้อก็เราไปปลูกได้นะคะมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเหมือนคล้ายๆต้นข้าวนะคะเนี่ยนะ
嗯，
แล้วก็เบื่อเนาะ
我那个不呢？
มันคล้ายๆต้นข้าวค่ะแต่ว่าเม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะส่วนฝั่งนี้เขาก็กำลังคัดถั่วอยู่นะคะก็คือคัดถั่วแดงค่ะนี่
พี่นุกับพี่โตเนี่ยจ้ะ
น้องเอ่อพี่โตเอ่อพี่นุกกับพี่โตชื่อพี่พี่ทั้งสองคนเลยใช่ไหมพี่พี่นุ่นนั่นหนีไปเนี่ย
พี่ชีคน
เออบักกอแล้วปืนเลยเนี่ย
不是呀。
ตอนเรียกน้อง <laughs> คิชิคอนนี่นี่ก็คือยี่สิบแปดปีนั่นเองค่ะ
การโควิดคิดเสียดีคิดโคคิดโคลบกันอยู่
แต่แม่บอกดูนะคะกำลังคัดถั่วแดงค่ะถั่วแดงให้ในเช้าแบบนี้เหรอ
你是七点点。
เช้าเนี่ยครับ
และเช่านะคะก็คือไปขายค่ะส่วนฝั่งนี้วิวสวยมากอยากจะบอกว่า
เช้าที่เกะ
เป็นวิวที่แบบสุดยอดมากค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นกระต๊อบนะคะเต้นในสวนเดียวนี่ <laughs> แต่กัดเต้นอะไรกันเลยนะดูค่ะ
ดีอย่างนี้
ฟ้ามาซื้อนะคะก็คือจะไปปักเสื้อกระเดียนนั่นเองค่ะไปแล้วกลับแล้ว
你你在那里玩？
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
你这不你的这样。
ไปละฟ้าบ๊ายบายฟ้า <laughs> ก่อนเราได้เห็นนอระดือ
แต่ว่า
โอ้
แต่ว่า
那当时的不当三铺的。
ไม่ว่าซื้อที่